สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมรายการนะครับเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ รัสเซียชนะไซปรัส 6-0 นะครับ คู่นี้เฮียให้ต่อรัสเซียไปนะครับ ก็กินเต็มนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ เยอรมันชนะลิกเทนสไตน์ 9-0 นะครับ คู่นี้เฮียก็ให้ต่อเยอรมันไปนะครับ ก็กินเต็มกันนะครับ บทสรุปก็คือบวก 2 คู่เลยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยนะครับ ที่ร่วมทายผลไว้กับเฮียนะครับ วันนี้นะครับเฮียคัดทีเด็ดบอลเต็งมาให้ดูกันอีก 2 คู่นะครับ ก็จะเป็นศึกคัดบอลโลก 2022 นะครับ คู่แรกก็จะเป็นการพบกันระหว่างเดนมาร์กพบหมู่เกาะแฟโรนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 2:45 ของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มที่เดนมาร์กเจ้าบ้านนะครับ ชนะสกอตแลนด์ 2-0 ชนะหมู่เกาะแฟโร 1-0 ชนะอิสราเอล 5-0 ชนะมอลโดวา 4-0 ชนะออสเตรีย 1-0 ส่วนหมู่เกาะแฟโรนะครับ แพ้อิสราเอล 0-4 แพ้เดนมาร์ก 0-1 ชนะมอลโดวา 2-1 แพ้ออสเตรีย 0-2 แล้วก็ล่าสุดนะครับ แพ้สกอตแลนด์ 0-1 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เดนมาร์กชนะหมู่เกาะแฟโร 4-1 หมู่เกาะแฟโรแพ้เดนมาร์ก 0-4 เดนมาร์กชนะหมู่เกาะแฟโร 4-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับ หมู่เกาะแฟโรแพ้เดนมาร์ก 0-1 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้เดนมาร์กเจ้าบ้านนะครับ เป็นต่อในราคา 3 ลูกครึ่งนะครับ อยู่ต่อได้น้ำ 8-2 นะครับ อยู่รองเสียน้ำ 7-2 ครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่อยู่ต่อเดนมาร์กนะครับ ในราคา 3 ลูกครึ่ง อยู่ต่อได้น้ำ 8-2 นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูนะครับ เดนมาร์กยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเก็บชัยชนะมาแล้ว 8 เกมติดนะครับ ในรายการนี้นะครับ แล้วก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนทางหมู่เกาะแฟโรนะครับ เตะไปแล้ว 8 นัดเท่ากันก็ได้มาแค่ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรองบ๊วยนะครับ ถึงแม้เดนมาร์กจะเข้ารอบแล้วแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ก็ได้เล่นในบ้านนะครับ น่าจะกุมความได้เปรียบไว้อยู่มากนะครับ วันนี้น่าเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับ น่าจะเปิดเกมบุกใส่สมันน้อยอย่างหมู่เกาะแฟโรนะครับ เรทเปิดมา 3 ลูกครึ่งเลยนะครับ เฮียก็ยังชอบเดนมาร์กอยู่นะครับ อยู่โคนมไว้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็ขอฝากไว้นะครับ ใครที่จะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆเงินชัวร์ๆนะครับ เฮียก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ทักไปได้ที่ไลน์นะครับ @copa789 นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ @copa789 แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับ เฮียก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ @copa789 นะครับเว็บดีๆเงินชัวร์ๆนะครับมีเกมให้เล่นมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งมาให้ดูกันอีกคู่นะครับเป็นศึกคัดบอลโลก2022นะครับ เป็นการพบกันระหว่างอิตาลีพบสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่อิตาลีเจ้าบ้านนะครับเสมอบัลแกเรีย 1-1 เสมอสวิตเซอร์แลนด์ 0-0 ชนะลิทัวเนีย 5-0 แพ้สเปน 1-2 แล้วก็ล่าสุดนะครับชนะเบลเยียม 2-1 นะครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะกรีซ 2-1 เสมออิตาลี 0-0 ชนะไอร์แลนด์เสมอไอร์แลนด์เหนือ 0-0 ชนะไอร์แลนด์เหนือ 2-0 ชนะลิทัวเนีย 4-0 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับสวิตเซอร์แลนด์เสมออิตาลี 1-1 สวิตเซอร์แลนด์เสมออิตาลี 0-0 สวิตเซอร์แลนด์เสมออิตาลี 1-1 อิตาลีชนะสวิตเซอร์แลนด์ 3-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับสวิตเซอร์แลนด์เสมออิตาลี 0-0 นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้อิตาลีเจ้าบ้านเป็นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับอยู่ต่อเสียน้ำ 8-3 อยู่รองได้น้ำ 8-9 นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่ อยู่รองสวิตเซอร์แลนด์นะครับในราคาครึ่งควบลูกอยู่รองได้น้ำ 8-9 นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับอิตาลีนะครับฟอร์มก็ยังยอดเยี่ยมนะครับเกมแรก5เกมแรกก็ยังไม่แพ้ใครนะครับเขาก็เป็นจ่าฝูงของตารางนะครับ ในขณะที่ทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับผลงานก็ดีเช่นกันนะครับ5เกมหลังก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็จะอยู่อันดับ2ของตารางนะครับ เรทเปิดมาให้อิตาลีเป็นต่อในราคาครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับเฮียก็แนะนำให้อยู่รองสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมรับที่แข็งแกร่งนะครับ มองดูแล้วนะครับยังไงสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะต้านเจ้าบ้านอิตาลีไหวนะครับอยู่รองสวิตเซอร์แลนด์ไว้นะครับไม่ผิดหวังครับ สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากไว้อีกครั้งนะครับใครที่จะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับหรือใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับเฮียก็แนะนำนะครับทักไปที่ LINE @copa789 นะครับ แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับ @copa789 ครับเว็บดีๆเงินชัวร์ๆมีเกมให้เล่นมากมายนะครับ หรือใครจะพูดคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับก็ทักมาที่ LINE นะครับจู8778นะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม LINE VIP นะครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ทักไลน์มาบอกเฮียนะครับ เฮียก็จะพาเข้ากลุ่ม VIP นะครับในกลุ่มนะครับเฮียก็แจก VIP วันละตัวนะครับตอนนี้ก็บวกกันทุกวันนะครับ เฮียก็ขอฝากเพจของเฮียไว้ด้วยนะครับเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเข้าไปที่ LINE เข้าไปที่ Facebook นะครับ เฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ